ดู Did you know ไหม
Did you know คุณ
Did you know อ่ะ
รู้หรือไม่ ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสี ทำไมต้องถนัดซ้ายถนัดขวา
สวัสดีค่ะ ข้าวเหนียวส้มตำอยู่พอดีเชียวอย่าเพิ่งน้ำลายไหลนะคะ ที่วันนี้ซื้อข้าวเหนียวส้มตำมาเนี่ยเพราะว่าจะตอบคำถามของคุณประภาสิริเนียมฉายถามมานะคะว่า ทำไมข้าวเหนียวหุงเสร็จแล้วมันถึงเหนียวคือก่อนหุงเนี่ยสภาพของข้าวเหนียวมันจะเหมือนข้าวเจ้าก็คือมันจะเป็นเม็ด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 แยกกันแต่พอหุงเสร็จแล้วเนี่ยข้าวเจ้าเขาไม่เกาะติดกันแบบนี้แต่ข้าวเหนียวเขาเกาะติดกันเหนียวมากเลย ถามมาตอบไป ได้กินของฟรีแล้ว เดี๋ยวเจอกันนะคะ
Did you know คุณรู้หรือไม่
ข้าวที่เราทานถ้าแบ่งตามลักษณะของเมล็ดก็จะแบ่งเป็นสองประเภทคือข้าวเจ้าแล้วก็ข้าวเหนียวค่ะเคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมข้าวเหนียวเมื่อทำให้สุกแล้วมันถึงเหนียวติดกันสมชื่อซึ่งต่างจากข้าวเจ้าที่มีลักษณะร่วนเรามาดูลักษณะของเมล็ดข้าวเจ้าและเมล็ดข้าวเหนียวกันก่อนดีกว่าค่ะข้าวเหนียวมีลักษณะต่างจากข้าวเจ้าทั่วไป ไม่เพียงแต่วิธีเตรียมและทำให้สุกเท่านั้น ลักษณะเนื้อเมล็ดของมันก็มีสีขาวขุ่นเมื่อผ่านการนึ่งให้สุกเมล็ดจะใส ต่างจากข้าวเจ้าค่ะเมล็ดข้าวสารจะใสกว่าข้าวเหนียวแล้วก็เมื่อผ่านการหุงจะมีสีขาวขุ่นร่วนแล้วก็ไม่ติดกันทำไมข้าวเหนียวก่อนนึ่งเป็นสีขาวขุ่นแต่นึ่งสุกแล้วกลับกลายเป็นสีใส นั่นก็เป็นเพราะว่าอุณหภูมิที่สูงขึ้นหรือตอนที่ข้าวเริ่มพองในน้ำร้อนแป้งที่อยู่ในข้าวมันก็จะเปลี่ยนลักษณะจากทึบแสงเป็นโปร่งใส หรือพูดง่ายๆก็คือแป้งสุกจะกลายเป็นสีใสนั่นเองส่วนที่ว่าทำไมข้าวเหนียวถึงเหนียวนั้น คำอธิบายก็คือ โดยปกติแล้วข้าวสารทั่วไปจะมีส่วนประกอบสำคัญคือแป้งซึ่งเป็นกลูโคสโพลิเมอร์อย่างหนึ่งภายในโครงสร้างจะประกอบไปด้วยอะมิโลสและอะมิโลเพคตินแต่ข้าวเหนียวนั้นแตกต่างจากข้าวชนิดอื่นค่ะตรงที่ว่ามันแทบจะไม่มีอะมิโลสอยู่เลยแต่กลับมีอะมิโลเพคตินเป็นส่วนประกอบเสียส่วนมากซึ่งเจ้าอะมิโลเพคตินมีโครงสร้างที่แข็งแรงกว่ามากค่ะ ข้าวเหนียวที่สุกแล้วก็เลยเหนียวนุ่มกว่าแล้วก็เกาะตัวกันเป็นก้อนสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเมื่ออะมิโลเพคตินถูกความร้อน โมเลกุลของแป้งก็จะแตกตัวทำให้โครงสร้างของเมล็ดข้าวนั้นกลายเป็นนุ่มเหนียวและอ่อนตัวเป็นข้าวเหนียวที่เราทานเนี่ยแหละค่ะ และเพราะข้าวเหนียวมีอะไมโลเพคตินมากกว่าอะไมโลสแต่ร่างกายของเรามีเอนไซม์ที่ย่อยแป้งอะไมโลสมากกว่าทำให้ย่อยข้าวเหนียวได้ยากร่างกายก็เลยต้องใช้พลังงานในการย่อยมากขึ้น สาเหตุนี้เองก็เลยทำให้หลายต่อหลายคนรู้สึกง่วงเมื่อทานข้าวเหนียวเข้าไปเยอะๆค่ะ แซ่บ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 แถมคุณค่าทางโภชนาการสูงด้วยข้าวเหนียว แถมอีกอันหนึ่งก็คือ อิ่มท้องอยู่ได้นานนะคะ แต่ว่าข้าวเหนียวมีสองสีก็คือสีขาวแบบนี้กับสีดำถามว่า สีอะไรที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงกว่ากันต้องตอบว่าสีดำนะคะเพราะว่าเขามี โอ พี ซี ซึ่งจะช่วยชะลอการแก่ก่อนวัยนั่นเองนะคะทั้งหมดคือ Did you know คุณรู้หรือไม่ในวันนี้นะคะติดตามรายการของเราได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็ดูย้อนหลังทาง YouTube อีเมลจดหมายนะคะแล้วก็ถ้าเกิดจะถามมาอีกถามเยอะๆเรื่องของกินนะคะเพราะว่าจะได้กินฟรีแบบนี้วันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ เผ็ด
Did you know คุณรู้หรือไม่